ครับผมสวัสดีครับครับแฟนคลับ เอฟ ซี สุขสุขคนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับหนุ่มเสกครับสวัสดีครับกันแล้ว ครับผมสวัสดีครับครับมื้อนี้ก็ มาอัปเดตอาการนะครับท้องเสียนะครับมื้อนี้ก็อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ เพราะว่าได้กินยาอยู่ประจำนะครับที่คุณหมอเอามาให้ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมูลครับมื้อนี้เป็นก้อนแล้วครับผมนี่ มื้อนี้เป็นก้อนแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ ดินตอนนี้ก็ใกล้ที่เสมอแล้วครับขุดไปเรื่อยครับผมนี่ มื้อนี้ก็ขุด อีกคาดว่าสักมือสองมือก็คือสิเสมอแล้วครับผม สิบ่เป็นเกาะแล้ว ขี้ร้ายอยู่ครับเมื่อคืนนี่เด้ครับหลายกองอยู่ครับ นี่ครับผม อัปเดตอัปเดตอาการให้เบิ่งนะครับสำหรับ อ่า แฟน คลับ เอฟ ซี นะครับของพลายหนุ่มเสกนะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะเพิ่นถามมานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับ มีอันใดดีก็แนะนำมาครับผม ยินดีปรับปรุงแก้ไขนะครับ ครับ นี่ครับ ทางนี้ยังเลิกอยู่ครับนี่ทางนานี่ ก็ขุดดิน มันไปเรื่อยแล้วครับแต่ว่าทางท่าน พอที่ได้ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ กล้วยหวานหวานลูกกล้วยหวานหวานอ่ะ กล้วยหวานหวาน รับกับมือได้แล้วครับช่วงนี้ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผม หญ้าก็กินดีแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้ออื่นครับสิพาหนุ่มเสกอาบน้ำครับผมมื้ออื่นได้เลิกงามยามดีครับมื้ออื่น พรุ่งนี้นะครับ นี่แหละครับผม ทางพียังสูงอยู่ครับนี่ ทางพีนาสีล่อดินครับนาสีล่อดินจะเอาลกออกข้างเดียวก่อนเพราะว่าดินแข็งแข็งครับ ดินแข็งแห้งครับแข็งหลาย ก็ต้องต้องเอาดินออกก่อนเนาะ ก็ต้องเอา เอาเอาข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าดินก็สีบ่พอครับเพราะว่า เพิ่งเพิ่นดันไปเนาะ โกยมาจนเป็นเกาะครับเป็นเกาะอย่างสูง ตอนนี้ก็ยังสูงอยู่ทางพี่ แต่ว่าด้าน ทิศตะวันตกนี่ครับผมขุด ซุมือนะครับ ใกล้เข้ามาทุกระยะนะครับไกลเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับผมนี่ อืม เมื่อคืนนอนอยู่หมองนี่แหละครับเมื่อคืน เพราะว่าผมเปิดเบิงดูทางกล้อง แต่บันทึกบ่ได้ครับกล้องก็ได้ แต่ว่าเปิดเบิงได้ นอนอยู่ช่วงนี้แหละครับ ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้กำลังใจโดยดีมาตลอดครับโดยดีมาตลอดเลยครับผม นี่ครับผมมาทางปีมืดไอ้ ภาพอยากเป็นสีมืดๆจังหน่อย มื่อนี้อากาศครึ้มครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่แหละครับ ทางนี้แจ้งดีครับ หญ้าก็งามเลยครับหน้าฝนนี่หญ้านี่บ่ต้องห่วงครับงามหลาย แต่ว่าถ้าหน้าแล้งนี่ก็โอ้ย ครับ นะครับ ห้องคอครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะพังเกาะนะครับ มีกระแข็งกระตึง มีแข็งครับพี่น้อง เขาเอาครับเขาค่อยๆกินได้เป็นแห้งแบบโอเค ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ เขาหน่อยเกือบพังแล้ว ใช้เจาะแบบนี้แหละครับ วางบนดินแข็งแห้งครับ ว่าการเหยียบโดนที่เดียว ธรรมดา นี่ครับ ตอนนี้อาการดีขึ้นแห้งแล้วครับผมกินยาดีแล้วครับคุณ ดีแล้ว มันเหลือแต่หมองอยู่หมองนอนนี่ละ พยายามปรับอีกแล้ว เราก็จะได้นอนสบายสบายครับ นะครับนอนสบาย เขาหน่อยใจดีขั้นแล้ว เจาะไปเรื่อยครับมันแข็ง มันจะสู้ได้ นะครับ แข็ง แล้วก็อีกพวกเขาเลยครับแข็ง ถึงงาน เดินมา ห่วย แข็งโป๊ก ไป ไป เดินมา แข็งแห้งแข็งแห้ง มืออื่นได้ออกครับผมมืออื่นได้ออกแท้ครับมืออื่น สิได้อาบน้ำมืออื่นเด้อพ่อหนุ่มเสกมืออื่นได้อาบน้ำครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไล่ไม้ยาวพอสมควรแล้วครับตอนนี้ก็บ่ทันได้สำเร็จแล้วครับดินแข็งแห้งครับ อย่างไรก็ ฝากติดตามด้วยครับเด้อ คนให้กำลังใจน้ำแน่ครับ ขอให้ แฟนคลับ เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับพระผู้ประกำคุ้มครองนะครับปกปักรักษา ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผม เฮงๆลำลำรวยๆครับสวัสดีครับ